ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหลิงเอ๋อขอการสนับสนุนให้ศิษย์พี่ก่อนจากไปหนึ่ง ยามรุ่งอรุณระฆังในสำนักดังสนั่นขึ้นอีกครั้ง มีศิษย์สี่สิบแปดคนจากยอดเขาต่างๆที่ถูกเรียกมารวมกันก่อนหน้านี้พวกเขาขี่เมฆสามสิบ สองก้อนและบินมาจากทั่วทุกสารทิศไปที่หอไปฝาน เมื่อเอาจำนวนคนหักลบด้วยจำนวนเมฆก็เกือบจะเป็นจำนวนของคู่บำเพ็ญเต๋าแล้วนั่นคือมี คู่บำเพ็ญเต๋าราวสิบหกคู่ ในฐานะเป็นหนึ่งในสองของหัวหน้าศิษย์สำนักตู้เซียนหลี่ฉางโซ่จึงไม่รู้สึกผิดปกติในเรื่องนี้ เพราะเป็นเรื่องปกติของสำนักที่เขาคุ้นชินมานานแล้ว ในช่วงสองปีที่ผ่านมาทุกครั้งที่เขาไปรวมตัวที่หอไปฝานก็จะได้ยินศิษย์พี่หญิงเยี่ยนเอ๋อ เรียกเขาว่าศิษย์น้องฉีฉีหลายครั้งมากเกินไปจนในใจของเขานั้นไม่มีระลอกคลื่นปัญหาใดๆอีกต่อไปแล้ว คราวนี้ในที่สุดเขาก็ได้เห็นว่าปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูและเทพเฒ่าจันทราสร้าง ความวุ่นวายให้สำนักเซียนขนาดใหญ่อย่างสำนักเซียนเซียวเหียวเหาเหยาได้อย่างไร เพื่อให้มองโลกในแง่ดียิ่งขึ้นในบรรดาสามสำนักบำเพ็ญเต๋าเหล่านี้สำนักบำเพ็ญเต๋าหยิน น่าจะมีค่าเฉลี่ยของศิษย์ที่มีลักษณะหน้าตาดีที่สุด นี่อาจเป็นวิธีที่บุรุษและสตรีจะทำให้ตัวเองเป็นที่สนใจในสายตาของผู้อื่น ความจริงแล้วศิษย์พี่ใหญ่แห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าเป็นกังวลในเรื่องความเจริญรุ่งเรืองของ สำนักบำเพ็ญเต๋าหยินไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นด้านล่างหลี่ฉางโซ่จะไม่วุ่นวายใดๆครั้งสุดท้ายที่เขาได้พูดคุยกับปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่หลี่ฉางโซ่เคยเตือนเขาอย่างสุภาพ ว่าหากเขาต้องการให้สำนักบำเพ็ญเต๋าหยินรุ่งโรจน์ด้วยการให้มีการครองคู่และเจริญพันธุ์มากขึ้น นั้นจริงๆแล้วมันเป็นความพยายามที่ให้ผลลัพธ์เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น เขาไม่รู้ว่าปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูยอมรับการเสนอแนะเล็กน้อยนั้นหรือไม่ จากนั้นเป็นต้นมาหลี่ฉางโซ่ก็ได้มอบตำแหน่งแปะป้ายสีทองอร่ามให้ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่ง ใหญ่เสวียนตูซึ่งเป็นบุรุษสูงวัยที่สุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ผู้ครองพรหมจรรย์มายาวนานจนพลังหยาง เปี่ยมล้นสูงสุดฟ้า กล่าวกันว่าปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูเป็นมนุษย์คนแรกที่เทพีหนีวาสร้างขึ้นมา ตามบันทึกของสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินในสมัยนั้นเหล่าจื้อบรรพชนไท่ชิงได้รับพลังปราณ ม่วงเหมิงแล้วและต้องบรรลุเต๋าแห่งสามศพหนึ่งแต่ยังขาดไปหนึ่งก้าวเขาจึงไม่อาจกลายเป็น จอมปราชญ์เทพได้บางครั้งเขาได้เห็นเทพีหนีวาสร้างมนุษย์ขึ้นมาหลังจากนั้นเขาก็ยังรู้ว่าเผ่า พันธุ์มนุษย์นั้นมีชะตากรรมพิเศษและมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเขาอย่างล้ำลึก ดังนั้นเหล่าจื้อจึงก่อตั้งสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินขึ้นมาเพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์รับบุญจาก เต๋าสวรรค์และกลายเป็นจอมปราชญ์เทพในทันที หลังจากเป็นจอมปราชญ์เทพแล้วเหล่าจื้อก็ตั้งใจเลือกปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูใน บรรดามนุษย์กลุ่มแรกในวันนี้เพื่อแสดงอำนาจและนำเขากลับไปที่ภูเขาคุนหลุนเพื่อสั่งสอนและ มอบเต๋าให้กับเขา ดังนั้นตำแหน่งทรงเกียรติแห่งปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ของศิษย์พี่ใหญ่จึงสมควรอย่างยิ่ง แล้ว แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่เรื่องตลกชวนขบขันเท่านั้นหลี่ฉางโซ่รู้มานานแล้วว่าปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูเป็นปรมาจารย์ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นศิษย์พี่ใหญ่แห่งสามสำนักบำเพ็ญเต๋า จนถึงตอนนี้ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ได้เปิดเผยความสามารถต่อหน้าผู้คนสองครั้งและทุก ครั้งเขาก็สร้างชื่ออันทรงเกียรติให้กับบรรพชนไท่ชิงหลี่ฉางโซ่ได้เห็นบันทึกโดยละเอียดในตำราโบราณของสำนักบำเพ็ญเต๋าหยิน ในช่วงสงครามจอมเวทปีศาจครั้งที่สองในสมัยโบราณด้านหน้าของอารามอู่จวงของเจิ้น หยวนต้าเซียนซึ่งเป็นบรรพชนของเซียนพิภพปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูมีเจดีย์วิจิตรเทียนตี้ เสวียนอยู่เหนือศีรษะของเขาเขาเผชิญหน้ากับจักรพรรดิปีศาจบุรพาไทจีที่ต้องการสังหารเผ่า พันธุ์มนุษย์และหลอมกระบี่สังหารจอมเวท เกิดการต่อสู้นองเลือดเพื่อหยุดยั้งจักรพรรดิปีศาจ ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูได้ปกป้องมรดกส่วนเล็กๆของเผ่าพันธุ์มนุษย์และเปิดเผย ความสามารถของปรมาจารย์จอมปราชญ์ทำให้ปีศาจที่อยู่ในสถานะสูงสุดไม่กล้าทำร้ายมนุษย์ อย่างบ้าคลั่ง ในขณะนั้นปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูเป็นเพียงศิษย์ที่มีอายุไม่ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น เก้าพันหกร้อย ปีแต่กลับเผยความแข็งแกร่งได้เหนือกว่าจักรพรรดิปีศาจไทจีแล้ว ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ลงมือโจมตีครั้งที่สองในสงครามจอมเวทปีศาจครั้งที่สามในยุค โบราณในระหว่างการโต้กลับของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ในขณะนั้นปรมาจารย์เผ่าเวทได้ต่อสู้อย่างสุดกำลังและเข่นฆ่าปรมาจารย์แห่งศาลปีศาจ แต่ศาลปีศาจยังไม่ล้มลงและปรมาจารย์เผ่าพันธุ์มนุษย์ซึ่งยังพัฒนาไม่เต็มที่ก็ฉวยโอกาสนี้โจมตี พิฆาตเหล่าปีศาจ ในการต่อสู้ครั้งนั้นปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูเคยได้ปรากฏตัวขึ้น เขาก้าวขึ้นไปบนสมบัติชั้นยอดแผนภาพไทจีและเจดีย์วิจิตรเทียนตี้เสวียนห่วงที่อยู่เหนือ เขาพร้อมกับถือคทาเฉียนคุณบุกทะลวงเข้าไปในศาลปีศาจเพียงลำพังแล้วทำร้ายจักรพรรดิปีศาจ บูรพาไทจีอย่างรุนแรงก่อนจะบังคับเอาสมบัติเซียนเทียนและไล่จักรพรรดิปีศาจบูรพาลงไปในทะเลโกลาหลเขาไม่ยอมปล่อยให้จักรพรรดิปีศาจบูรพาไทจีส่งต่อสมบัตินี้ให้กับผู้ยิ่งใหญ่ของเผ่า พันธุ์ปีศาจ ในการต่อสู้ครั้งนั้นเผ่าพันธุ์มนุษย์เดิมพันด้วยโชคแห่งเผ่าพันธุ์ของพวกเขา ไม่ว่าพวกเขาโค่นล้มศาลสวรรค์ของเผ่าปีศาจและกลายเป็นผู้โดดเด่นในใต้หล้าโดยได้รับ การยอมรับจากเต๋าสวรรค์หรือถูกบังคับให้ทำลายล้างเผ่าพันธุ์ปีศาจอีกครั้ง หลังจากนั้นเรื่องนี้ก็กลายเป็นตำนานและบุรุษผู้นั้นก็ไม่มีโอกาสได้เคลื่อนไหวใดๆอีก เลย ในโลกบรรพกาลมีคนไม่มากนักที่ค่อยๆกล่าวถึงนามของเขาทีละน้อย และมนุษย์ผู้ปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็คือศิษย์พี่ใหญ่นิรนามแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าหยิน เวลานี้เขาเป็นเพียงนักพรตเต๋าเยาว์วัยที่ดูธรรมดาผู้ชอบหรี่ตาและย้ำยิ้มเขาทุ่มเทอย่าง เต็มกำลังในแผนการหมื่นปีแห่งการเจริญพันธุ์มนุษย์ครั้งใหญ่ของสำนักบำเพ็ญเต๋าหยิน ขณะที่หลี่ฉางโซ่กำลังครุ่นคิดอยู่ในใจเขาก็มาถึงหน้าหอไปฝานแล้ว แน่นอนว่าหลี่ฉางโซ่ย่อมไม่กล้าบอกผู้ใดถึงตำแหน่งอันทรงเกียรติที่เขามอบให้ศิษย์พี่ใหญ่ จากใจ ขณะนี้ยังมีเวลาอีกครึ่งปีก่อนที่สำนักตู้เซียนจะออกเดินทางสู่ดินแดนเทวมัชฌิมา ความถี่ในการเรียกศิษย์สี่สิบแปดคนไปยังหอไปฝานก็เปลี่ยนจากปีละครั้งมาเป็นสามเดือนครั้ง ตามประเพณีของดินแดนเทวมัชฌิมาและดินแดนเทวบุรพาแล้วการประชุมเช่นนี้ย่อมต้องมีการต่อสู้แลกเปลี่ยนทักษะระหว่างเหล่าศิษย์ด้วยอย่างแน่นอน ในเวลานั้นยิ่งศิษย์เหล่านี้มีอายุน้อยแต่มีฐานพลังปราณสูงและความสามารถมากเท่าใดแน่นอนว่าฝ่ายเต๋าที่อยู่เบื้องหลังของพวกเขาก็จะยิ่งได้รับการยกย่องมากขึ้นเท่านั้น เฉกเช่นโหยฉินเสวียนหย่าซึ่งเป็นศิษย์รุ่นเยาว์ที่บรรลุไปถึงขอบเขตคืนกลับเต๋าวิถีขั้นแปดมีทักษะวิทยายุทธและพลังเวทสูงทั้งยังเป็นศิษย์สาวที่มีรูปโฉมล้ำเลิศซึ่งกำลังจะข้ามผ่านทัน สวรรค์เพื่อกลายเป็นเซียนนางย่อมจะนำความรุ่งโรจน์มาสู่สำนักตู้เซียนทว่าในทางกลับกัน หลี่ ฉางโซ่ได้ปลอมตัวเป็นศิษย์ที่มีอายุเกือบสองร้อยปีและแทบไปไม่ถึงขอบเขตคืนกลับเต๋าวิถีขั้นสาม เขามีรูปโฉมไม่เลวแต่นอกเหนือจากค่ายกลและเวทหลบหนีแล้วความสามารถของเขาในด้านอื่นๆก็ถือว่าธรรมดาเท่านั้นเขาเป็นเพียงศิษย์รุ่นเยาว์ที่ใช้เวทหลีกลี้ปฐพีซ่อนกาย แน่นอนว่าเขาย่อมไม่ถูกจัดให้ลงสู่สนามประลอง ดังนั้นหลี่ฉางโซ่จึงฉวยประโยชน์จากสถานการณ์นี้พายเรือตามน้ำและวางตัวเองให้อยู่ใน ฐานะศิษย์รับใช้ที่คอยดูแลรับผิดชอบในการทำงานต่างๆทุกครั้งที่มีการเรียกบรรดาศิษย์มาร่วมหารือกันหลี่ฉางโซ่ไม่เคยเผยความคิดเห็นใดๆและ ยืนกรานที่จะมีคุณสมบัติสามประการด้วยกัน ศิษย์น้องโหยวฉินพูดถูก ศิษย์น้องโหยวฉินกล่าวได้สมเหตุผล ข้าจะจดจำคำสั่งสอนของท่านผู้อาวุโสทั้งหมดหลี่ฉางโซ่จะมั่นคงและธรรมดามากขึ้นแล้วจะได้รู้แจ้ง เมื่อหายดีแล้วหลี่ฉางโซ่จึงจัดการกับสถานการณ์ในลักษณะเช่นนั้นหลายครั้งติดต่อกันด้วยการโป้ปดและปกปิดตัวเองจากผู้คนในระดับสูงแค่แค่เขาดูแลสิ่งต่างๆได้อย่างชำนาญมาก ขึ้นและสะสมประสบการณ์ต่างๆมากมายเพื่อการทำงานในศาลสวรรค์ในอนาคต ในเรื่องนี้หลี่ฉางโซ่รู้ขอบเขตจำกัดของเขาในด้านนั้นเสมอ เขารักษาระยะห่างจากเหล่าเมล็ดพันธุ์เซียนและศิษย์ที่โดดเด่นของยอดเขาต่างๆซึ่งพวกเขาคุ้นเคยกันดีจึงต่างเพียงพยักหน้าให้กันอย่างไม่ใส่ใจนัก ยามนี้แน่นอนว่าการปลอมตัวอยู่ในสำนักของหลี่ฉางโซ่ได้บรรลุสู่ขั้นที่สามแล้ว ขั้นแรกคือต้องใส่ซื่อและทำตัวให้ต่ำไร้ความสำคัญแต่นอกจากเงินสนับสนุนรายเดือนของเขาแล้วเขาก็สามารถไปที่หอพระสูตรเต่าเพื่อค้นหาขยะเท่านั้นซึ่งและไม่ได้พบทรัพยากรมากนัก ขั้นตอนที่สองคือการปลอมตัวตามธรรมชาติและคงภาพของเมล็ดพันธุ์เซียนด้วยคุณภาพเอาไว้เพื่อลดความโดดเด่นลงแต่ปรากฏการณ์หลายอย่างก็อาจสมเหตุผลมากกว่า ขั้นตอนที่สามคือบัดนี้การทำตามตัวอย่างที่ดีและเป็นรองหัวหน้าผู้ถ่อมตนมั่นคงและไม่สร้างปัญหา หนึ่ง สามศพหรือหนอนสามตัวคือระวังสามสิ่งความต้องการของตัวเราความรู้สึกเช่นอิจฉาริษยาลุ่มหลงโมโหโกรธความโง่งมของตัวเราซึ่งต้องกำจัดออกไปเพื่อให้จิตใจบริสุทธิ์ ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดหลิงเอ๋อขอการสนับสนุนให้ศิษย์พี่ก่อนจากไป สอง วันนี้ศิษย์สี่สิบแปดคนมารวมตัวเรียงแถวตามตำแหน่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยที่มุมห้อง โถงกันอีกครั้ง โยชินเสวียนหย่าและศิษย์แปดอันดับแรกของสำนักนั่งบนเบาะในแถวแรก ในขณะที่หลี่ฉางโซ่นั่งอยู่ในมุมหนึ่งและพร้อมที่จะรับภารกิจที่ผู้อาวุโสจะมอบหมายให้ เขา ครั้งนี้ก็เหมือนกับครั้งก่อนๆเช่นกัน ผู้อาวุโสเกิดผู้อาวุโสอันดับหนึ่งซึ่งดูแลกิจการภายในของสำนักมาถึงพร้อมกับผู้อาวุโส เซียนเทียนสองสามคนทั้งหมดนั่งลงตรงข้ามกับบรรดาศิษย์พร้อมเผยรอยยิ้มเมตตาออกมา ผู้อาวุโสเกิดกล่าวอย่างอบอุ่นว่างานที่มอบหมายให้ไปเตรียมการก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร เอาพวกมันทั้งหมดออกมา ขอรับเจ้ากะบรรดาศิษย์ต่างพยักหน้ากันทีละคนพวกเขาล้วนหยิบกล่องไม้สี่เหลี่ยมกว้าง ออกมาจากคลังเวชจัดเก็บซึ่งมีลักษณะเป็นปิ่นปักผมแหวนเข็มขัดและจี้หยกจากนั้นก็หยิบม้วน ภาพวาดออกมา พวกเขาแต่ละคนล้วนคลี่เปิดม้วนภาพแต่ภายในนั้นกลับพบว่าเต็มไปด้วยถ้อยคำต่างๆจากนั้นผู้อาวุโสเกิดก็กล่าวว่าเสวียนหยามาตรวจสอบดูทีว่าพวกเขาได้คัดลอกหลักการของศิษย์ถึงสามสิบหกจบหรือไม่ เจ้ากะโยฉินเสวียนหยาตอบอย่างจริงจังก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปมาเพื่อตรวจงาน ของสหายศิษย์ร่วมสำนัก ในไม่ช้าโยฉินเสวียนหยาก็รายงานว่าถึงสามสิบหกจบแล้วเจ้ากะ ดีผู้อาวุโสเกิดพยักหน้าช้าๆพร้อมกับกล่าวว่าเนื้อหาของหลักการของศิษย์ชุดนี้ดีมากมีมาตรการรับมือมากมายให้จัดการเมื่อพบกับสถานการณ์ต่างๆที่ไม่เหมือนกันซึ่งพวกเจ้า ต้องจดจำเอาไว้ตลอดเวลาในอีกสามเดือนข้างหน้าพวกเจ้าจะต้องเดินทางติดตามเจ้าสำนักผู้อาวุโสและผู้บริหารดูแลสำนักไปที่สำนักจินกงในดินแดนเทวมัชชิมาข้าจะไม่พูดซ้ำในสิ่งที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้ววันนี้เรามาต่อจากจุดที่ค้างไว้ในบทเรียนครั้งก่อนแล้วกันท่านผู้อาวุโสโปรดชี้แจงสามบทสุดท้ายของหลักการของศิษย์ จากนั้นบรรดาศิษย์ต่างก้มศีรษะตอบรับในขณะที่เหล่าผู้อาวุโสสลับกันอธิบายรายละเอียดของเนื้อหามากกว่า สามพัน คำในส่วนครึ่งหลังของหลักการของศิษย์ทีละคน หลี่ฉางโซ่ถึงกับชะงักงัน แน่นอนว่าเขาสัมผัสได้ว่าสำนักให้ความสำคัญต่อการประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนัก บำเพ็ญเต๋าในครั้งนี้มากเพียงใด แต่ในบทเรียนนั้นเป็นเพียงประสบการณ์เล็กน้อยของเขา ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องตีความให้มากเกินไป เรื่องนี้สิ่งที่ทำให้หลี่ฉางโซ่รู้สึกทำอะไรไม่ถูกที่สุดก็คือเหล่าผู้อาวุโสต้องการให้เขาอ่านทำความเข้าใจและเขียนงานสะท้อนการใคร่ครวญในงานของตัวเขาเองหลังจากนั้น ประเด็นที่สำคัญก็คือเขามักถูกวิจารณ์ว่าตอบไม่ตรงคำถามซึ่งจะทำให้เขาผ่านได้ยากมากในศาลาที่อยู่ด้านข้างกรงสัตว์วิญญาณบนยอดเขาหยกน้อยหลิงเอ๋อเจ้าไม่อยากไปในดินแดนเทวมัชชิมาด้วยกันจริงๆหรือ ในขณะนั้นจิ๋วจิ๋วถือน้ำเต้าสุราขณะนั่งอยู่บนเตียงข้างหน้าต่างพลางหันไปมองป่าด้านนอกแล้วถามอย่างจริงจังหลิงเอ๋อที่กำลังทำความสะอาดจัดเก็บชามและตะเกียบด้านข้างพลันแย้มยิ้มพร้อมกับ พยักหน้าแล้วกล่าวว่าฐานพลังปราณของข้าต่ำเกินไป ข้าจะฝึกบำเพ็ญอย่างสงบสุขอยู่บนภูเขา เจ้ากะ ก่อนหน้านี้มีผู้อาวุโสท่านหนึ่งอยากแนะนำให้เจ้าได้ไปเข้าร่วมการประชุมแล้วใหญ่เจ้าจึง ปฏิเสธเขาเล่าหลิงเอ๋ยยิ้มโดยไม่เอ่ยวาจาใดขณะรีบกำจัดหลักฐานการกระทำผิดของนางและเรียกทาน น้ำผู้วิญญาณมาล้างมืออย่างรวดเร็ว จิ๋วจิ๋วไม่เอ่ยถามเพิ่มเติมอีกแล้วนอนหาวอยู่ที่นั่นก่อนจะมองดูทิวทัศน์นอกหน้าต่างต่อไป จิ๋วจิ๋วถูกผู้อาวุโสของสำนักเตือนสองครั้งเพื่อให้นางใส่ใจกับคำพูดและการกระทำของนางให้มากขึ้นเมื่อไปเข้าร่วมการประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋า เป็นผลให้จิ๋วจิ๋วต้องปรับเปลี่ยนท่าทางปกติของนางให้ดูจริงจังมากขึ้นเมื่อออกไปข้างนอกและพื้นนิสัยอารมณ์ร้อนของนางทั้งหมดก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเช่นกัน ในท่าทีจริงจังของนางแฝงไว้ด้วยความหมองเศร้าทว่าในตาลึกซึ้งของนางนั้นกลับเผยให้เห็นความงดงามบริสุทธิ์ที่เปี่ยมล้นมานานนับพันปี ในเวลานั้นนางจิบสุราจากน้ำเต้าอยู่ข้างหน้าต่างขณะเผยอารมณ์ลึกซึ้งจากภายในออกมา ก่อนจะพบกับหลี่ฉางโซ่ศิษย์หลานตัวน้อยที่น่าสนใจคนนี้นางมีนิสัยเช่นนั้นอยู่เสมอต่อมาเพราะได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดียิ่ง นางจึงมีความสุขมากเกินไป หลังจากนั้นหลิงเอ๋อก็ถือถาดผลไม้กับลอยกลับเข้ามาในบ้านก่อนจะถอดรองเท้าปักและนั่งลงบนเตียงพลางมองดูทิวทัศน์ภายนอกหน้าต่าง หลังจากครุ่นคิดในเรื่องนี้แล้วหลิงเอ๋อจึงตัดสินใจช่วยลดปัญหาที่ไม่จำเป็นให้ศิษย์พี่ของนาง ดังนั้นหลิงเอ๋อจึงกระซิบว่าอาจารย์อาจิ๋วหากศิษย์พี่ของข้านั่งอยู่ตรงมุมห้องเพียงคนเดียว จิวจิ๋วจึงกล่าวออกมาทันทีว่าวางใจเถิดเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะไปแกล้งเขาเอง ในยามนี้โปรดอย่าใส่ใจศิษย์พี่ของข้าเจ้ากะหลิงเอ๋อกล่าวพลางถอนหายใจเมื่อศิษย์พี่ของข้าอยู่ข้างนอกจริงๆแล้วเขาเป็นคนขี้อายมากหาใช่หน้าหนาแต่อย่างใดไม่หากมีสตรีเข้าใกล้ เขามากเกินไปเขาจะรู้สึกว่ากำลังเป็นที่จับตามองของทุกคนอยู่เจ้ากะ อย่างนั้นหรือ จู่ๆจิ๋วๆก็นึกถึงอาการป่วยแปลกๆของหลี่ฉางโซ่เมื่อยามที่ไปยังดินแดนเทวอุดรได้ในทันใดหลิงเอ๋อพยักหน้าจริงจังแล้วขอร้องจิ๋วๆอีกสองสามคำ จากนั้นจิ๋วๆพึมพำกับตัวเองและตกลงอย่างหนักแน่น แต่เมื่อถึงเวลาปรมาจารย์ผู้สูงส่งวังชิงของนางก็จะไปกับนางด้วย นางจึงไม่อาจ กระวนกระวายมากเกินไปได้ ในอนาคตอันใกล้จะมีการประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋าซึ่งจัดขึ้นที่สำนักจินกงในดินแดนเทวมัชชิมชาอาวอี ศิษย์อยู่นี่แล้วขอรับ ที่ข้างสะสมบัติบนเกาะเต่าทองมีนักพรตเต๋าวัยกลางคนที่แข็งแกร่งยืนอยู่ข้างหน้าอาวอี นักพรตเต่าผู้นี้มีใบหน้าเรียบนิ่งไม่มีความโกรธหรือไว้ตัวยโสใดๆและให้ความรู้สึกอ่อนโยนนุ่มนวลขณะกล่าวออกมาช้าๆเขาคืออาจารย์ของอาวอีเซียนใหญ่อู้หยุนซึ่งเป็นผู้นำของเซียนทั้งเจ็ด อาวอีเอ่ยถามว่าท่านอาจารย์ท่านอยากให้ศิษย์เข้าร่วมด้วยใช่หรือไม่ขอรับ ใช่เซียนใหญ่อู้หยุนตอบพลางพยักหน้าการประชุมสามนิกายในคราวนี้เป็นเรื่องของโชคชะตาของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจ้าเป็นศิษย์คนเดียวของข้าต้องไปเข้าร่วมแทนข้านี่เป็นของเจ้า เซียนใหญ่อู้หยุนหยิบกระดองเต่าหยกขนาดเล็กออกมาแล้ววางไว้ในมือของศิษย์ของเขา ทั้งสามสำนักบำเพ็ญเต๋าล้วนมีแหล่งกำเนิดเดียวกันนี่เป็นประโยคที่ท่านปรมาจารย์จอมปราชญ์มักกล่าวถึงท่านไม่ประสงค์จะเห็นความขัดแย้งระหว่างเรากับสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานจำเอาไว้ให้ดีหากพวกเราคนใดคนหนึ่งอยากหารือร่วมกันเจ้าจงถือสิ่งนี้ไว้ในมือแล้วข้าจะสัมผัสถึงมันได้ ขอรับศิษย์เข้าใจแล้ว อาวอีตอบกลับด้วยความเคารพเซียนใหญ่อู้หยุนจึงยิ้มบางพลางยกมือขึ้นตบศีรษะของอาวอีเบาๆจากนั้นพลังงานบริสุทธิ์ก็หลั่งไหลเข้าไปในศีรษะของอาวอีทันใดนั้นอาวอีพลันตกตะลึงบัดนี้ในใจของเขาเปี่ยมปัญญาอย่างรู้ลึกซึ้งจนสัมผัสได้ถึงการรู้แจ้งในขณะที่ขอบเขตลมปราณใน ร่างของเขาค่อยๆทะยานเพิ่มสูงขึ้นและพลังสายโลหิตในร่างของเขาก็เดือดพุ่งพล่านขึ้นมาทันที ปรมาจารย์จับศีรษะของเขาและมอบขอบเขตเสวียนให้กับเขา ทำให้เขาขจัดม่านหมอกแห่งความสับสนจนได้รับปัญญาเป็นผู้รู้แจ้งก่อกำเนิดเต๋าของตัวเองขึ้นมา ไม่นานหลังจากนั้นอาวอีก็กอดกระดองเต่าหยกและจมลงไปในสสมบัติ เซียนใหญ่อู้หยุนยิ้มบางแล้วหายวับไปในสายลมโดยไม่ได้เป็นที่สังเกตของผู้บำเพ็ญคนอื่นๆบนเกาะเต่าทองเลย ครึ่งวันผ่านไปหลังจากนั้นเจ้ากงหมิงก็เหยียบเมฆขาวตรงไปที่เกาะเต่าทองอย่างรวดเร็ว